วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว Wuben H4 Multi-function Lighting Headlight กันนะคะ ก็จะเป็นไฟฉายคาดหัวค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะให้ความสว่างอยู่ที่ 800 ลูเมนค่ะ และกันน้ำได้ระดับ IP68 นะคะ กันได้ลึก 2 เมตรเป็นเวลา 1 ชั่วโมง อีกอย่างตัวนี้ยังสามารถกันกระแทกได้ 1.2 เมตรนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,700 มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถใช้ถ่าน 3A ได้นะคะ และยังสามารถใช้ได้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความสว่างค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูระบบฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัวนี้กันนะคะ แต่เราจะเริ่มกันที่ไฟสปอตไลท์นะคะ ก็คือปุ่มด้านซ้ายนั่นเองค่ะ กด 1 ครั้งเพื่อเปิดค่ะ และถ้าเรากดค้างไว้จะเป็นการเพิ่มไฟ 3 step นะคะ จะมี low mid และก็ high ค่ะ แล้วเรา double click ก็จะเป็นไฟเทอร์โบค่ะ ต่อไปจะเป็นปุ่มทางด้านขวาค่ะ จะเป็นแสง warm light นะคะ ถ้าเรากดค้างไว้จะเป็นไฟ 3 ระดับเหมือนกันค่ะ ถ้าเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างไว้นะคะ ก็จะเป็นแสง red light ค่ะ คลิกอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นปุ่ม beacon ค่ะ อีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นแสง SOS ค่ะ หากเราต้องการใช้ฟังก์ชันพิเศษนะคะ เราต้องเปิดแสงใดแสงหนึ่งก่อนค่ะ แล้วกดค้างปุ่มทั้งสองปุ่มพร้อมกันเป็นเวลา 1.5 วิค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ หรืองานที่ต้องการความสว่างค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการมาชมหรือทดลองสินค้าตัวจริงนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ร้าน Fullcamp เมืองเอกค่ะ